มีความรู้สึกเหมือน มีอะไรบางอย่างมายืนจ้องน่ะ <gasps> น้องนอนไม่หลับอะหัวใจมันกระสับกระส่ายเหมือนคนไม่บาย นอนหงายมาหลายสิบคืนหลับตาฝันไปตกใจมีคนมายืน มายืนมายืน ยังไง เอาปืนต้องเราจะเล็งตรงนั้นเฮ้ยปืนจ้องเราจะเล็งตรงนี้เฮ้ยต้องตาเราจะเล็งตรงนั้นเฮ้ยแล้วต้องท้าเราจะเล็งตรงนี้ว้ายเดี๋ยวตกใจตื่นแล้วอยู่ อนุก็ตกใจตื่น อนุฟันเห็นหมอรูปหล่อถือเข็มเดินมาโชว์เข็มฉีดยา ทำท่าจะฉีดตรงนั้นเฮ้ยทำท่าจะฉีดตรงนี้เฮ้ยทำท่าจะเล็งตรงนั้นเฮ้ยทำท่าจะเล็งตรงนี้ว้ายเดี๋ยวก็ตกใจตื่นตื่นหมดเลยลูก หนูไม่ตกใจเลย อ้าตื่นแล้วเหรอลูก เที่ยงคืนเองใครบอกว่าเป็นเวลานอนล่ะ ว้ายหนูก็ตกใจตื่น เนี่ย หนูทำเพื่อนโมโหลูก หนูทำเพื่อนโมโห It's not a time to play. It's time to sleep. Let's get some nap. นะ มีคนโมโหแล้วหลายตัวเลย Everybody โมโหเธอ โอเค นอนนะ Good night แล้วหนูก็ตกใจตื่น Love you. อ้าวอ้าว โอเคพอเควินป๊าป๊าขอโทษที่ป๊าป๊าไม่ได้เป็นคนปลุกหนู มีคนปลุกป๊าป๊าไม่ได้ผิด มีคนปลุกหนูเข้าใจปะ โอเคหายโกรธนะ ตาเควิน1 2 3 Love you. เควิน เควิน love you. เควิน love you. พอ หมดเวลาเล่นแล้ว ไปกับแบล หนูมองอะไรลูก หนูมองอะไร อันยา ไม่นะป๊าป๊าต้องปิดไฟนอนแล้ว พอแล้วคุณนาย หนูยังไม่ไปเหรอลูก หนูไปเถอะลูก หนูมาใกล้กว่าเดิมอีกนะ ไปนอน นะ จ๊ะเอ๋ <laughs> บายบายไปจริงละ ชูบ